ชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคจากความฝัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์เจ้าหมื่นครับ
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะ
เราจะมาจัดอันดับราศีดวงดีนะครับ ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาดูกันว่าราศีของคุณนะครับ จะถูกจัดอันดับไว้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ
มาเริ่มที่ราศีดวงดีมีโชคอันดับที่หนึ่งได้เลยค่ะ
ครับผม
ได้แก่ราศีกันค่ะ
เย้ ราศีกันอันดับหนึ่งอ่ะ
อ่ะอันนี้ต้องบอกว่าราศีกันเป็นราศีของอาจารย์ศรีด้วยเนาะแล้วก็ดีใจกับราศีกันนะทุกท่านนะคะรอบนี้เราเป็นราศีอันดับหนึ่งนะนานๆจะเป็นเนี่ยเขาสักทีเพราะกันเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่ราศีที่แบบว่าจะมีโชคนะ
ครับ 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 อืม
โอเคอ่ะนะคะชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะคะเลขนะคะประจำงวดวันที่สองพฤษภาของคุณงวดนี้นะคะได้จากนะคะหนึ่งนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับสายมูนะคะอย่างเช่นเลขน้ำมนต์นะคะ
ครับ อืม
เลขเอ่อเลขธูปนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เราเกี่ยวกับสายมูหรือการเสี่ยงเสี่ยงต่างๆก็ได้นะคะอย่างใบเซยมซีหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะอันที่สองก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันนะคะซึ่งเป็นความฝันของเราแล้วก็คนรักด้วยนะอาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งตัวเองแล้วก็ความฝันของคนรักหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนรักด้วยก็ได้อันนี้ไม่น่าพลาดเช่นเราฝันถึงคนรักอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ อืมครับ ครับ อ่า ครับ อืมอ่าใช่ใช่ครับ
อ่านะคะอันที่สามหรืออันดับสุดท้ายก็คือหมายเลขที่เราไปร่วมลงทุนหรือฝากคนนู้นคนนี้ซื้อนะคะอันนี้ก็ไม่ควรพลาดจะเป็นหมายเลขที่คุณมีโชคของลัคนาราศีกันทุกท่านค่ะ
อืม ครับ ครับผม ราศีดวงดีอันดับสองนะครับ ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ได้แก่ชาวราศีมีนครับ
เย้
ชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคจากความฝัน
เช่นกัน
นะครับใช่ แต่เจาะจงว่าความฝันของตัวเองเป็นหลักนะครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าฝันล่วงหน้า สองสาม วันเนี่ยกำลังดี
อืม
นะครับ แต่ฝันเย็นนี้พรุ่งนี้หวยออกอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
จดไว้ด้วย
อ่า ต้องฝันเก่าๆหน่อยนะฮะ ต่อมานะครับก็คือเลขสายมูต่างๆเลขสายมูเลขความเชื่อเลขต้นไม้นู่นเจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่ขันน้ำมนต์อะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
มีเกณฑ์ที่จะเป็นโชคเป็นลาภให้ชาวราศีมีนได้ทั้งหมด ต่อมาก็คือเลขที่มาแบบปุบปับ อันนี้แหละปัจจุบันทันด่วนหน่อยอันนี้มาปุบปับ
อืม
อันนี้ฝากหน่อยนู่นนี่หน่อยนั่นแหละร่วมเลยแจมเลย
เลขชุลมุน
ใช่เลขชุลมุนเลขมั่วๆเลขปุบปับอันเนี้ยนะครับ
เออ
สุดท้าย คือการมีโชคร่วมกับคนอื่น ไปแจมกับเขาไปจอยกับเขา
อืม
แต่ข้อนี้ต้องเน้นว่าคำว่าร่วมกับคนอื่นนี้ยกเว้นแค่คนเดียว
ใคร
คนรัก
อ๋อ
ห้ามร่วมกับคนรัก
โอเค
นะฮะ ฟังให้ฟังให้ชัดนะครับ ห้ามร่วมหุ้น ห้ามร่วมทุน ห้ามลงทุนเสี่ยงโชคกับคนรักนะครับ ไม่ใช่ร่วมอย่างอื่น
อ่า อ่าโอเค
อ่า นะครับ
มาดูลำดับที่สามนะคะราศีดวงดีมีโชคก็คือราศี
ครับ
พฤษภค่ะ
เฮ้
ยินดีด้วยกับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะอ่ะวันที่สองนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะหมายเลขที่คุณจะมีโชคก็คือหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับบริวารที่อายุน้อยนะคะแสดงว่าบุตรหลานลูกหลานหรือคนรอบตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นลูกน้องใครก็แล้วแต่นะคะ
ครับ ครับ อืม อืมครับ อืม ครับ ครับ
ที่มีอายุน้อยนะคะไม่ใช่คนอายุที่มากกว่านะนะคะอันนี้จะทำให้คุณมีโชคนะคะสองนะคะหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับคนรักหรือคู่ครองนะคะอันนี้ก็เป็นหมายเลขที่มีโชคเช่นเดียวกัน
อ่า ครับ อืม ครับ
อาจจะได้หมายเลขจากแฟนก็ได้นะคะเขาบอกเขามาบอกเราว่าเอ้ยหมายเลขนี้เด็ดมากนะคะดังมากอ่ะจัดไปนะอีกอันนึงนะคะก็คือหมายเลขที่เราเห็นว่ามีผู้สูงอายุหรือคนที่อายุมากกว่าเราเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยได้เลขนี้มาน่าสนใจมากอันเนี้ยเราสามารถไปลงทุนร่วมหุ้นกับผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะเราไปร่วมหรือร่วมหุ้นลงทุนหรือฝากเขานะคะแต่คนที่เราฝากเนี้ยต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น
อืมครับ อ่าครับ ครับ อืมใช่ เน้นเน้นว่าถ้าหุ้นก็ต้องหุ้นกับคนที่แก่กว่า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละคำตอบหรือแต่ละแนวทางของตัวเลขที่เราให้ไปนะคะเฉพาะเจาะจงนะคะเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดีค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ราศีดวงดีอันดับที่สี่นะครับ ได้แก่ราศีกรกฎครับ
เย้ดีใจด้วยค่ะ
ครับผม ชาวราศีกรกฎนะครับ เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทาง
ค่ะ
ทั้งใกล้และไกล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะครับ โดยเฉพาะสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภกลับมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์มีโชคจากคนทางไกล คนทางไกลที่เราไม่ค่อยได้ติดต่อ หรือติดต่อล่าสุด สองอย่างเลย นานๆติดต่อที หรือว่าเพิ่งติดต่อไวๆมาเนี่ย ก่อนวันที่สองพฤษภาเนี่ยนะครับ
อืม
สองอย่างนี้มีเกณฑ์มีโชคมีลาภหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ สุดท้ายชาวราศีกรกฎนะครับ มีเกณฑ์มีโชคร่วมกับเพื่อนร่วมงาน
อ่า
โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานสูงวัยกว่าเจ้านายเนี่ยรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภร่วมกับเขาได้หมดเลยนะครับ
อ่าโอเค ผู้ใหญ่
อืม
ช่วงนี้คบผู้ใหญ่ไว้
ใช่คบผู้ใหญ่ไว้ แค่สังเกตว่าเขาเป็นคนที่มีโชคอยู่บ่อยๆหรือเปล่า เราก็ไปร่วมไปแจมกับเขานะครับ
อืม ใช่ค่ะสิ่งนี้มีผลและมีอิทธิพลนะคะอันดับต่อไปนะคะราศีดวงดีมีโชคนะคะลำดับที่ห้าราศีมังกรค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในรอบวันที่สองพฤษภาคมนี้อยู่ลำดับที่ห้านะคะถือว่าก็ไม่น้อยหน้านะคะอ่ะได้จากอะไรบ้างนะคะหมายเลขชาวลัคนาราศีมังกรได้จากการเดินทางนะคะเพราะงั้นใครที่มีโอกาสเดินทางนะคะคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเดินทางหรือได้เลขนั้นจากการเดินทางนะคะอย่าลืมนะคะการเดินทางนี้ทั้งใกล้และไกลนะคะสองด้านเลยนะคะ
อืมครับ ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ
อันดับต่อไปก็คือได้จากสายมูนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็บางบางครั้งเนาะบางความรู้สึกก็เป็นสายมูนะลึกๆนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ก็ก็
อันนี้ก็
เซนส์แรงเหมือนกันช่วงนี้นะฮะ
ใช่เป็นคนเซนส์แรงด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับสายมูเนี่ยต้องบอกกันว่าลัคนามังกรเนี่ยดีมากนะคะคุณควรจะอิงสายมูไว้เลยนะคะ
ครับ อืม ครับ อืมทำขึ้นช่วงนี้ขึ้นทำขึ้น
ขึ้น ขึ้นตลอดชีวิตด้วยนะตามหลักช่วงนี้ขึ้นเยอะนะคะอ่ะ
<laughs> ขึ้น ครับ
มีอะไรอีกนะคะคนรักนะคะคู่ครองมีโอกาสให้โชคให้ลาภของคุณนะคะ
อืมครับ อืม
เพื่อนร่วมเดินทางหรือคนที่ร่วมเดินทางไปกับเรานะคะในการเดินทางอันนี้ต้องบอกว่าระหว่างเดินทางเนาะต้องต้องฟังดีๆนะคะก็คือ
อืมครับ ครับ
คนเวลาเราไปไหนเนี่ยเราอาจจะมีเพื่อนร่วมทางชาวลัคนามังกรมีเพื่อนร่วมทางเพราะฉะนั้นใครที่ไปกับเราในช่วงนั้นแหละนะคะมีโอกาสให้โชคเราค่ะ
อืมครับ ครับลำดับต่อไปลำดับที่หกนะครับได้แก่ชาวราศีมิถุนครับ
ค่ะ เย้
ชาวราศีมิถุนนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
นะครับหนึ่งเลยสัตว์เลี้ยงนะครับท่านไม่ว่าจะเลี้ยงอะไรมีเกณฑ์ให้โชคให้ลาภได้หมด
บ้านอาจารย์จะเหมือนมีนกจรจัดอยู่ด้วย
นกจรจัดเต็มบ้านนะฮะอันดับที่สองก็คือมีโชคจากเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
รวมไปถึงมีโชคร่วมกับเพื่อนร่วมงาน
อ่าเพราะงั้นเดี๋ยวก่อนถึงวันนั้นอาจารย์ศรีเพจอาจารย์ศรีมีเดี๋ยวอาจารย์จะหมื่นอาจจะได้เพจ
นะครับ อืม อาจจะไปแจมที่เพจอาจารย์ศรีนี่แหละ
<laughs> หมายเลขมันจะออกที่เพจอาจารย์ศรีนะ
ครับ แล้วอย่างสุดท้ายเลยสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ เลขที่บ้านอันนี้เจาะจงเลยว่าเลขที่บ้านชาวราศีมิถุนมีบ้านกี่หลังเอามาให้หมด
อืม อ๋อ อาจารย์จะหมื่นบ้านเลขที่เท่าไหร่
อืมนั่นแหละเดี๋ยวค่อยบอกวันที่สองพฤษภานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ติดตามกัน
เฮ้กักกัก กักกักอ่ะโอเค
นะครับโอเค
ราศีมีโชคนะคะราศีที่เจ็ดก็คือราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะจะมีโชคจากบริวารที่อายุน้อยนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะก็คือบ้านหมายเลขที่บ้านนั่นเองนะคะเพราะงั้นวันนั้นก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆนะคะท่านจะให้โชคนะคะ
อืมครับ ครับ อ่า ครับ อืมครับ ครับ
เลขที่บ้านนะคะเลขรถนะคะแล้วก็เลขที่ทำงานด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็รวดเลยนะคะเลือกเอานะคะ
ครับ อืมครับ ครับราศีดวงดีอันดับที่แปดนะครับได้แก่ชาวราศีสิงห์ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับความเสียหายนะครับความตายนี่ถ้าไปผ่านงานขาวดำมานี่ยิ่งชัดเจนเลยนะครับอายุอายุวันเดือนปีเกิดอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ชัดมากเลยเลขแบงก์เก่าๆนะครับแบงก์เก่าๆที่เก็บไว้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกระเป๋านะอาจจะบนหิ้งหรือว่าบนไดแหนบในซองอะไรก็ว่าไปนะครับสุดท้ายก็คือเลขเดิมๆที่เคยซื้อ
ค่ะ อืม อ่า
อ่าโดยเฉพาะซื้อล่าสุดต้องต้องต้องบอกก่อนว่าซื้อล่าสุดแล้วแล้วใกล้เคียงนะ
อืม
ใกล้เคียงถักถากเฉียดเฉียดเนี่ย
โอเค
อันเนี้ยมีเกณฑ์เป็นโชคเป็นลาภให้กับชาวราศีสิงห์ครับ
ไปดูที่ ลำดับที่เก้าเลยค่ะลำดับที่เก้านะคะราศีมีโชคได้แก่ราศีกุมค่ะ
ครับผม
ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ บอกแล้วว่าชาวลัคนาราศีกุมแล้วมังกรเนี่ยนะคะเขาเป็นสายมูอยู่แล้วนะคะเพราะงั้นเลขมีโชคอันดับแรกของชาวราศีกุมก็คือ
ครับ อืมครับ
เลขที่เกี่ยวข้องกับการมูสายมูทั้งหลายนะคะสองนะคะ
อืมครับ
เลขที่เกี่ยวข้องกับใบเสร็จนะคะเพราะงั้นค่าอาหารค่ารถค่าบ้านนะคนมีค่านะคะเรามีค่า
อืม ใช่ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ
<laughs> เราเรามีหลายค่า
เรามีหลายค่า เพราะงั้นหมายเลขเหล่านี้คือหมายเลขให้โชคของชาวราศีกุมนะคะใบแจ้งหนี้ก็ได้นะคะเลขอีกเลขหนึ่งนะคะของชาวราศีกุมก็คือที่เกี่ยวข้องกับเลขความเสียหายนะคะแสดงว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรก็ว่ากันไป
<laughs> ครับ อ่าครับ อืม อืมครับ ครับ
การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรืออะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายทุกอย่างเป็นเลขให้โชคของราศีกุมค่ะ
ครับ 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 ราศีดวงดีอันดับที่สิบได้แก่ชาวราศีพิจิกครับ เลขนำโชคของชาวราศีพิจิกนะครับ ได้แก่เลขที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวพันทั้งกับชาวราศีพิจิกเองและก็ของบริวารด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะชาวพิจิกป่วยหรือว่าบริวารป่วยคนใกล้ตัวป่วย เป็นตัวเลขที่ให้โชคให้ลาภชาวราศีพิจิกได้หมดเลยนะครับ
ชัดเจน
ครับลำดับต่อมาก็คือเลขที่เกี่ยวกับความฝันนะครับ แต่เน้นว่าต้องเป็นความฝันของบริวารเท่านั้น
โอเคตื่นเช้ามาถามลูกเลย
นะครับ ใช่
ฝันไหมลูกเมื่อคืน
ใช่ ต่อมาก็คือเลขสายมูต่างๆนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอะไรที่ชื่นชื่อว่ามูได้หมดเลยนะครับ
<laughs> โอเค จัดไป
สุดท้ายเลขที่ร่วมกับคนอื่นแบบลับๆต้องใช้คำว่าลับๆ
อืม อืม
ไม่บอกใคร
โอเค
อาจารย์ศรีเนี่ยผมไปหุ้นกับเพื่อนมานะ ผมไม่บอกอาจารย์ศรีนะ ไม่ให้รู้
อืม เออ
อย่างนี้
<laughs> ไม่บอกแล้วเขียนให้
นะฮะ อ่ะครับผม
ลำดับที่สิบเอ็ดนะคะ ได้แก่ราศีตุลค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เลขนำโชคของคุณก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
เลขแอบแอบนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยหรือเลขที่ถูกยัดเยียด
อืมครับ
อย่างเช่นไปนั่งที่ร้านอาหารนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เออพี่เนี่ยใบเดียวลูกหนูกำลังป่วย
อืม
หนูจะรีบกลับบ้านอ่าอ่ะ
ครับ
อันเนี้ยเห็นใจนะคะจัดไปนะคะ
ครับ
แล้วคุณจะมีโชคค่ะ
โอเค ครับผม ราศีดวงดีอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบสองนะครับ ได้แก่ชาวราศีเมษครับ
เย้
ยังอยู่ใน list ยังอยู่ใน list
ยังอยู่ในลิสต์
<laughs> ชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน
ค่ะ
นะครับ จากความฝันเน้นว่าความฝันของตัวเองนะครับแล้วก็จากสัตว์เลี้ยง
อ่า ได้ค่ะ
นะครับ ใครที่เลี้ยงสัตว์ก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ เลขสุดท้ายเลขที่มาแบบปุบปับ
อืม
อ่าถูกยัดเยียดอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์เป็นโชคเป็นลาภได้หมดครับผม
โอเค อ่ะขอให้ทุกลัคนาราศีนะคะ
ครับ
มีโชคมีลาภในวันที่สองพฤษภาคมนี้นะคะ
ครับ
ตามพื้นดวงของแต่ละคนขอให้เฮงเฮงรวยๆเท่าทีวีคูณทุกท่านนะคะ
ครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ อยากได้เงินให้ได้เงิน อยากได้ทองให้ได้ทอง อยากได้โชคลาภให้ได้โชคได้ลาภครับ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ